ล้างแล้วนี่ไง
แล้วเดี๋ยวลุงพีชจะยกกิจการลิฟต์ให้
สวัสดีค่ะ
<laughs> มีเธอมาช่วยกันแพ็คไหม แล้วมีเธอจะได้ไปเลยนะ กิจการลิฟต์เนี่ย
คุณพี่จะยกให้ใครก็ไม่ได้
<laughs>
ซ้ายเลย
มีเธอเอากิจการลิฟต์ไหมคะ
กิจกรรม ไม่นิดน้องนะ
มีครั้ง
เอากันแดดดีกว่าน้อง
เฮ้ยมองกันเลยมองกันเลยเห็นไหม
อืมข้าคิดถึงน้องจังเลย ข้าคิดถึงน้องจังเลยค่ะคนสวย สวย มองลุงพีชเหรอคะ
<laughs> มองลุงพีชจริงๆด้วยน่ารักจัง
เด็กกินเด็กหอมไหมอารมณ์ตรงๆ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อกี้มาใกล้ๆลุงพีชแล้วลุงพีชจะยกกิจการลิฟต์ให้
ตัวใหญ่ไหม
แล้วมีเธอก็เลยมองแต่ลุงพีช ฉลาดจริงๆอะ
สวัสดีค่ะคนสวยของป้า
แล้วมีเธอจะกิจการเป็นของเราแล้ว
วะ สวัสดีค่ะคนสวยของป้า หืม
เรามีพนักงานอู้งานแล้วหนึ่ง
หืม คนสวย สวัสดีทุกคนยังลูก สวัสดีทุกคนยังคะ ตัวเอ๋ ไอ้เต้า ยิ้มเหรอคะ ไอ้ยิ้มเหรอคะ น้องยิ้ม น้องยิ้มเหรอลูก น้องคุยกับพีทไหม น้องคุยกับพี่ลุงพีทดิ
อยากได้กิจการไหมคะ
อยากได้กิจการไหมคุยกับลุงพีทดิ อยากได้กิจการไหม อยากได้กิจการไหม
ผมแก้มหน่อย
ไม่ได้ อยากได้กิจการลุงพีทไหม
เลย
คุยกับลุงพีทสิลูก
ทำไมต้องถอนหายใจด้วย
ถอนหายใจเหรอคะ
อืม
ชุบ
พีททำไปหมุมจะเลี้ยงเด็ก
ใหญ่ไหมแต่เขาใส่กางเกงแล้วเขาไม่ค่อยงอขาดูเขาทำท่าดิ
ตัวใหญ่มาก มองแม่เหรอ มองแม่มองแม่
เปรี้ยว
ตัวใหญ่มากเสื้อเล็กแล้วอะ
ติดเปรี้ยว
ตัวใหญ่มากจริงๆทำไมตัวใหญ่ขนาดเนี้ย ตัวใหญ่เนอะตัวใหญ่ไหมพี่พีท
อ่ะ
ตัวใหญ่ไหม
กินตั้งแต่เช้า
น่ารัก
ไปหากาแฟมีคนมาสั่งกาแฟเฉยเลย
ซูมหน่อยซูมซูมหน่อยพี่พีทซูมหน่อยมีของขายไหมของบิวอะสครับไง
มี มีสครับ
ดึงตะกร้าสครับให้หน่อยดิพี่เก่ง
ขายไง
สครับใช้ดีมาก
เติมยัง
ไอ้ยิ้มยิ้ม
ถือไว้ ถือไว้ลูก
อันนี้อันนี้นี่อ่ะถือนี้ ต้องถืออันนี้ค่ะ ช่วยจื้อไหมคะ อ๋อคุยกับลุงพีที่พี่พีคุยกับเขาหน่อยคุยกับเขาหน่อย
มีเธอ
คุยกับเขาอีกเร็ว
ต้องระวังนิดนึงเพราะตอนนี้คุณพีจะยกกิจการอย่างเดียวเลย
คุยกับเขาหน่อยเร็วๆพี่พี
มีเธอ เอากิจการไหมคะ
คุยกับเขาอีกเดี๋ยวเขา เอา
เอา
พี่เก่ง
โอ้ยเก่งมาก
ยิ้มเหรอ
พี่เก่งครับ
เลย
ยิ้มกับลุงพีเหรอ
มันขึ้นแค่นี้ครับพี่
เราเราต้องเริ่มฝึกจาก
ลูก
เลเวลแรกก่อนนะครับโดยการที่มี
ผมต้องทำในคอม ผมว่าต้องทำในคอม
เอาสิ
เธอ
อันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็น
คุยก่อนคุยกับเขาก่อนคน
แพ็ค
ขาย
บอกเขาคนสวย
ก่อน
อันนี้เป็นชุดของ
มีเธอคนสวย
คนสวยมีเธอคน
ใช่พี่ผมต้องเข้า
นี่ไง
สวย
นี้มา
อ่ะไม่ยีคุยเขาคุยด้วยเขาคุยกับเพื่อนเอาคุยก่อน
นี่ไงนี่ไง
ฮะ
ได้ไหมครับ
อย่าอย่าให้หอมนะ
นี่มันชุดเคสแล้วนี่
มีเธอคนสวยเร็ว
มีเธอคนสวย
ไม่มันจะมีสองราคาพี่เก่งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สองร้อยครับ
นี่ไง
บอกพี่เธอคนสวยค่ะ
อันนี้ร้อยห้าเก้าป่ะ
มีเธอคนสวยขา
ใช่อันนี้อันนี้เก่า
อันนี้เก่าเหรอ
น้องเอาไหมคะ
ใช่ครับ
เอากิจการ
น้องเอากิจการ
เปลี่ยนใหม่แล้ว
ไหมคะ
ไหมคะลูก
ถ้าเอากิจการ
งั้นยูไม่ต้องเปิด
เอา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 น้อง
เอาปุ่ม
เออ
เอา
นี่นี่เห็นไหม
โอเค
น้องอยากได้ตังค่ะ
เปิดเป็นไม่ได้เปิดไม่เป็นนะ
ลุงพีทอะแพ็คสวยที่สุดใน
ไหนไหนไหน
โอเค
โลกเลยขนาด
โอ้นี่เขาไปก้มดูด้วย
ใช้เจ๊หมดแล้วไม่เอา
แบบ จริงๆคือขนาดเอาเอามาต่อกันสองชิ้นยังตรงกันเป๊ะเลยอ่ะ
อ๋อนี่เข้าไหลอยู่โอเค
มันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมาก
พี่พีชคือทุกคนคิดว่าถ้าพี่พีชมีลูกพี่พีชจะหลงไหมคะ
ฮะ
หลงไหมคะ อ่ะไหนคุยกับน้องสิว่าจะมีลูกแล้วจะหลงไหมคะ
มีมีเธอทำไมผมไม่ยาวขึ้นสักทีอะคะ
ท่องไปที่ตลาดการพันธมิตร
มีพี่พีชมีลูกจะหลงไหมคะ
หลง
ฮะ
หลงสิ
หลงไหม
หลง
อันใหม่ยังไม่ได้
เอากล้องออกหน่อยสิเร็ว
ยังไม่ได้แอดเพิ่มใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องเปิดให้พี่ดูก่อน
ถ้าพี่พีชมีลูกพี่พีชหลงไหม
หลงค่ะ
แล้วแล้วหนูอะ
หลงมาก
จะลืมหนูไหมอะ
ไม่ลืมให้บุ๋มแพ็ค
คำสอนตัวอย่าง
ยก
เอา
สินค้า
ยกกิจการนี้ให้บุ๋มเหมือนกัน
อะไรนะ
มีความรู้สึกว่า
พี่จุ๋ม
อืม
ถ้าหนูมีลูกพี่จุ๋มจะหลงลูกหนูบ้างปะ
แพ็คไปเรื่อย
หลงค่ะ
เออสบายใจละ
ก็ลืมคุณบุ๋มนะคะ
ฉันบอกค่าคอมมิชชั่น
อะไรนะ
หลงแล้วก็ลืมคุณบุ๋ม
นี่
โอ้ไปแปลกใจค่ะ
ค่ะ
ๆมีความรู้สึกว่าทำไมแพ็คไปมันไม่ลดลงเลย
เพราะมันยังมาไม่หยุดเลย
จริง
หนูอยากได้เพชรไหมลูกขอลุงพีชสิคะลุงพีชมีเต็มบ้านเลย
ๆไหนเพชรพีชไม่มีเพชรสักเม็ด
นี่นี่ถ้าน้องใส่เพชรน้องสวยเลยนะ
เอาของป้าบุ๋มก่อนได้ไหมคะ
เดี๋ยวลุงพีชซื้อให้ป้าใหม่เดี๋ยวป้าให้น้องไม่เป็นไรลูกงั้นเอาแหวนเลยอะ น้องเอามือมือมาเลย
อืม
น่าเอ็นดูขนาดนี้วะฮะ น่าเอ็นดูไหม
ตลกอ่ะ
อะไรขนาดนั้นน่ะ พีทหาวไม่ได้มีเธอยังไม่หาวเลย
เดี๋ยวพี่ต้องกลับแล้วอีกแป๊บนึง
เหลือไม่เยอะค่ะคุณพีท
ไข่สครับก่อนไหนอะได้ยัง
กำลังเปิดแอปพลิเคชันอยู่
นี่ทำอยู่แป๊บนึง
นี่ทุกคนเข้ามาดูอะไรกันนะ
เจ็ดพัน มีเธอบอกสิว่าช่วยซื้อหน่อยนะคะ มีเธออยากพบกิจการค่ะ
ฮะ มีเธอบอกว่าลุงพีทพักเถอะ
ตอนไหน
ลุงพีททำมาเยอะมากเลย นี่ไงลุงพีเธอพูดอยู่เนี่ย
ไหน มานี่ก่อน
ใช่ไหมครับ
เปิดให้พี่ผมดึงตะกร้าให้ได้หน่อยดิเนี่ย เปิดเปิดไอ้ร้านเธอให้พี่ผมดึงตะกร้าให้ได้หน่อย
จะให้มีเธอขายสักครับ อะอะไรนะคุยดิเขาคุยด้วยพี่พี่พีเขาคุยด้วยอะไรนะคุยกับเขาหน่อย
หน้าแรกความ
ขายสครับเหรอคะ ขายสครับ มีเธอบอกว่าหยุดขายลิฟต์ก่อนขายสครับครับ ขายสครับ
แบบกำหนดเป้าหมายแบบกำหนด แล้วก็เชิญแล้วก็ใช้งาน
หน้าเรา
เลือก creator
ไม่พอใจก็บุ๋มใช่ไหม ใช่เข้าใจ
แก้มบุ๋มไลค์ channel
จะไปหาลุงพีทเหรอลูก หนูอยู่เป็นมากเลยลูกเอ้ย บอกลุงพีทคะ ที่บ้านยังขาดเด็กไหมคะ เอาน้องไปอยู่ก่อนไหมคะ จึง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  จึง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 
แก้มบุ๋มแล้วก็วัก
จึงจึง จึง
เป็นแก้มบุ๋ม
จึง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  จึง
ค่าคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ต้องต้องต้องใส่ก่อนค่าคอม
เส้นหนึ่งต้องใส่
มิชชั่น
ต้องใส่
ใครเรียก
เป็นแก้มบุ๋มแล้วก็วัก
ใครเรียก เดี๋ยวก็คานแล้วเนาะอีกนิดนึงอะเนาะ
เธอจ๋า
แก้มบุ๋มวักไลค์
มีเธอ
มีเธอใครเรียกคะ
มีเธอ
นี่
ใช่
ใครเรียกน้อง
แล้วก็ผมด้วยเลย
ใครเรียกน้องลูก
อันนี้คืออะไร
ไอหมูอ้วน
ของ
หมูอ้วน
ของเป็นกองเลย
แล้วทำไมต่อวะ
แล้วก็
แล้วก็ส่ง
จ้าเอ๋
ตั้งคำเชิญข้อมูล
คนสว ย
เริ่มแล้ว
คนสวย คนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องไม่สบายอะไรอ่ะลูก สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีเธอ มีเธอ
ตั้งชื่อคำ
มีเธอ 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 พุงตัวใหญ่ๆ พุงมันใหญ่ เด็กอะไรพุงใหญ่จริงๆ เด็กอะไรพุงใหญ่จริง
ไหน
แบบนี้แหละ
ๆ ตัวใหญ่มากเลยอะ
ก็ต้องติดนี่ไง
กี่เดือนนะ สองเดือน
สามแล้ว
สาม
สามเดือนพี่พีท
สามเดือน สามเดือนครึ่ง ไอ้สองเดือนครึ่ง ยังไม่ถึงสิบห้าไงถ้าสิบห้าก็จะ
ถ้าสิบห้าถึงสามเดือน
ใช่
เป็นปียี่ห้า
รีบโตเหรอลูก พี่พีท
เขาบอกให้โชว์สินค้า
หนูพูดเลยนะว่า
เอาระบุคุยโทรศัพท์
เอาสครับมาโชว์หน่อยดิ
อืมบัญชี
แป๊บนึงทำนี้ก่อน
หนูพูดเลยนะว่าช่วงแรกๆพี่พีทต้องมีเวลาให้ลูกมากๆนะเพราะเขาโตเร็วมากเห็นปะ
อืม
เออแปลว่าอะไรอ่ะ
ถือออก
ค่าไง
เราค่อยเลี้ยงตอนสักสองขวบก็ได้คุณพีทตอนนี้เด็กจำอะไรไม่ได้
ใช่
แต่ละความทรงจำเราจะไม่เหลือเลยนะ
ความทรงจำเราจะไปไหนเหรอ
เราก็จะไม่มีช่วงเวลานั้นไง
ได้ได้ไหม
นี่
มีเครื่องแบบที่ติดใช้งาน
อ่ะใครใครมีลูกว่าจริงไหมคะตอนแรกยังคออ่อนอยู่เลยปวกเปียกเลยแล้วพี่จุ๋มเนาะ
อ๋อ หนู
แป๊บแป๊บ
โทษนะลูก รับมาสต็อก
นี่ไงอันนี้ต้องอันนี้เจอละ
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่เห็นนะพี่พีท
แก้ไข แล้วก็เปิด
จ๋า
นี่
เขาเขียนว่าอะไร
อันนี้เปิดใช้งานแล้ว
พร้อมมีลูกไว้เล่นหน้าฟัด
อ๋ออันนี้คืออันนี้มันเปิดอยู่ขายอยู่ถ้าเราปิดให้กดอันนี้
อ๋ออ๋อ อ๋อ ไม่หนูมาทำไม่เป็นไง
มีเกมกี่บ้าง
มี
เดี๋ยวเอาสต็อกก่อน
แป๊บนึง
มาเลยจ้า
มาเลยจ้า
ทำไม่เป็นอ่ะ
ทุกอย่าง
ว่าอะไรนะเขาเขียนว่าอะไรพี่จุ๋ม
หืม
เขาเขียนว่าทุกอย่างช้าลง
พี่จุ๋มเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
พี่จุ๋ม ต้องส่งไปปักกิ่งแข่งทำแล้วอะเร็วมากอะพี่จุ๋มอะ
ไม่
พูดยังไง
ของคุณพีก็ใกล้หมดแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมทำทุกหน้าที่เลยตั้งแต่พับกล่องติดตูดกล่องเอาของใส่ติดฝากล่องติดที่อยู่โยนลงตะกร้า ไม่เหมือนที่ดิวกันไว้ เราดิวกันไว้ว่าเขาติดที่อยู่
เพราะวันหนึ่งถ้ามีลูกมันก็จะสภาพแบบนี้แหละ
แล้วเมื่อวานเธอเอาวางไว้ไหนอะ
อืม
เธอเอาวางไว้ไหนอะสครับ
นึกออกไหม
อันนี้คู่ให้เอามาพี่จุ๋ม
ไม่รู้ ไม่ได้แถวนั้นแหละ หยิบ
ฝันแล้ว
เมื่อกี้ส่ง
โทรศัพท์มาดิ
ตอนนี้ต้องได้หน้าที่ตั้งสินค้าอีก
อะไรให้ ส่งให้พี่จุ๋มคืออันเดียวค่ะ
อันเดียว
อ่านคอมเมนต์ด้วยค่ะ
นี่อะไรเนี่ยแล้วสีออนไม่มีหรอ
ร้องเพลงกล่อมหลานหน่อยจ้า
ฮะ สีอะไรนะ
สีออนไม่มีหรอ
แค่
ช่วยที
คุณพีททำอยู่
เขาบอกคนเกิด
อ๋อ
เสร็จแล้ว
มีหน้าตาดี
อ๋อเขายังไม่โอนใช่ไหม
ไม่ถึงเป็นเธอหน้าตาดี
ใช่ ที่เหลือจะเป็นอันเยอะ
ลาซีก็จับรักเธอคน
ที่เก่งเพิ่มให้อันเดียว
ไหน
เดียวไม่แค่นี้เข้าผับอ่ะ
มันมีสองอัน
อันไหน
คนน่ารักมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
แล้วเพิ่มยัง
มันต้องมีสองอันนี่ไงเห็นไหมมันมีมันมี
ชอบกวนตีนทำให้พี่ตีแตกแต่พี่ก็ดูดีไม่ไม่มี
แบบสองอันกับอันเดียวอะ
อันไหนขายได้ขายไปก่อนสิ
ซิกแพคแค่แต่พี่จังเลยไม่ถึงพี่อี
อันเอาอันนี้ไปก่อนนะอันนี้ออนนะ
อืม
ทแหลกอ่ะหยอกหยอกจะแค่หยอกหยอกอุ้ยรู้แล้วถ้ามีลูกหนูจะแต่งเพลงให้
อืม อืม
อันนี้ส่งให้เจ๊หมูใช่ไหม
ลูกดีกว่าไว้กล่อมลูก
ครับ
ถ้าเธอเหนื่อยก็แค่กอดกอด
เอาอีก
กับ
แต่งเพลง
นอนนะนอนนี่นอนนี่นอนนอนนอน
ไม่จะดึงให้เลยนะ
อ่ะ
นอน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 นี่นอนนอนนอน
เข้าไปหน้า ออกหน้าที่นั่นเลยแล้วเข้าไปหน้านี้โอเค
นอนไม่นอนแล้วฉันจะได้
นี่ของพี่บุ๋มนะ
นี่ของพี่บุ๋มเลย
นอนไหม
จะรับยังไงวะ
อย่างเงี้ยเอาไหมเออหนูแต่งเพลงดีกว่าถ้ามีลูก
ที่หน้าเจ๊หมูอะไรแล้วใช่ไหม
ต้องเอาโทรศัพท์เขามา
เพลงกล่อมเด็กอ่ะ
ที่
หา
ได้ใช้แน่นอน
คลิกอะ
อุ้ย
กดรับก่อน
อะไรอ่ะ
นอนน้ำลายฟูมแบกเลยเด็ก
ต้องทำไงอันนี้พี่เมลละ
เด็กอ้วน
ตัว
จริง
มันต้องกดรับก่อนถูกป่ะ
ไม่รู้อึดอัดกางเกงหรือว่าเนี่ยดู
นี่ไงเพิ่มแล้ว
ใช่ไหม อ่ะเพิ่มอ่ะออก
แน่นเกินอ่ะ
น้อ
รีโหลดให้พี่ก่อน
ง สองเดือนนะลูกหนูจะใส่เสื้อผ้าเด็กหกเดือนแล้วลูกเอ้ย
อืม รับแล้วใช่ป่ะ
อ่ะไป
น้ำลายนี่
มันแปลกๆละ
ได้ใช่ไหมแล้วก็มาหน้านี้
ก็ผ้าผ้าอ้อม เอาไปกินน้ำลาย
คอมเมนต์ว่าไงบ้างคะ
เขาบอกว่าพี่พีทแพ็คเก่งมากเหมาะสมกับที่เป็นแชมป์แพ็คของ
เธอยังไม่ได้หันไปอ่านด้วยซ้ำ
มารีน่า
น้องน้องคว้าเพชรบ้าเหรอลูก
ภาษาไทยป่ะ
ใช่ภาษาอังกฤษครับ
อะไรไหน ของเธอเหรอ
พี่พีถ้าพี่พีขายสครับไม่ได้ร้อยกระปุกพี่พีห้ามกลับ แต่ถ้าขายเสร็จแล้วกลับได้
มาพีทแพ็คเสร็จแล้วพีท
ไม่ได้พี่ขายให้มีเธอหน่อยสิมีเธอจะได้มีค่าขนม
อ๋อได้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 รอ
เดี๋ยวเราจะ พี่เกาหัวพี่ไม่พอใจบุ๋มหรอกบุ๋มแค่อยากให้พี่ทำงานบุ๋มไม่ได้ขอให้พี่ไปเที่ยวสักหน่อยอ่ะ
รับลิงก์เลยใช่ไหม
ทำงาน
ไม่ไม่
ทำงานทุกวันเลย
มีเธอ
มันไม่เห็นขึ้นอะไรเลยอ่ะ
ลุงพีไม่รักน้องเลยลูก
ทำไมต้องฟ้องเด็กอุ้ยยักคิ้วด้วย
ใช้ แบบมีเธอเลย
มีเธอลุงพีไม่น่าไม่รักน้องเลยไม่ได้นะ
ไม่
บอกให้ช่วยทำให้หน่อยก็ไม่ได้ร้อยกระปุกเองอ่ะ บอกดิ
เผื่อไว้เดี๋ยว
ร้อย
ไหนไหนสครับอยู่ไหนครับ
ร้อยเอง
ขอช่วยกันซื้อสครับหน่อยนะครับ
ร้อยเอง
ดีมากเลย
มาแล้ว
ร้อยห้าเก้า
ร้อยห้าสิบเก้าบาทเอาขาย
เก้าบาท
โชว์โชว์
คราวที่แล้วมีเธอก็ขายสครับ
อ่ะโชว์พี่พี
นี่นะครับสครับนะดีมากเลยเป็น cinnamon mix
แต่ใช้ดีจริง
herb herbal
อะไรนะคะ
Natural Body Scrub นะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนในนี่แล้วจะได้
เก็บได้หรอ
ทำจกง่ายกว่าเดิม
ของเมอริน่านะ
อุ้ยพี่เธออยากไปขายแล้วอ่ะ เข้าไปใกล้หน่อยเข้าไปใกล้หน่อยหอมกลิ่นดี
ครับครับ
ผมผมดูให้
กลิ่นดีนะ แล้วเราช่วยช่วยกันซื้อหน่อยนะครับเราต้องลองสครับอ่ะ
มันเป็น เป็นเนื้อแบบ
มัน
เหมือนกาแฟ
ที่ปักที่ปัก
ครับผม
แล้วเรามันเหมือนช็อกโกแลตเลยนะตอนแรกอ่ะ มันมันเหมือนช็อกโกแลตเลย
อ๋อ
เออใช่อ่ะ
โอเค
เหมือนที่เอาไว้ทาขนมปัง
เนื้อสครับไม่บาดผิวค่ะพี่พีทอันเนี้ย
เนื้อสครับละเอียดนะดีมาก
อุ้ยเขาถกแขนเสื้อตอนไหน
ของเมอริน่านะครับ
ขายหมดจะเป็นพันกระปุกละ
ใช่
หมดไปเป็นพันกระปุกแล้วนะ ช่วยกันซื้อนิดนึงครับ
ขายไม่
ใครเคยใช้บ้างเอางี้ดีกว่า
ดีลองกดไปหน่อยนะครับ
เป็นกลิ่นน้ำผึ้งสมุนไพร
มีเธออดแล้วลูกลุงพีเขาจะหนีกลับแล้ว
กลิ่นดีด้วยนะ มันเป็น
มีเธอทำอะไรเต้นเหรอ
มันเป็นกลิ่น herb
มีแบบราคาแบบหนึ่งกระปุกกับสองกระปุกนะ
แต่ว่าใน
หนึ่ง
อ๋อใส่ใส่เป็นแบบหนึ่ง
ได้แค่หนึ่ง
ใส่ให้หนึ่งก่อน ถ้าสองกระปุกก็เข้าไปดูร้านค้า
ใช้ ใช้ดีผิวนุ่ม ร้อยห้าสิบเก้า บาท
ใส่ผ้า
ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ
อยู่บนนู้นน่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
ทุกกระปุก จะมีเงินบริจาคให้มีเธอกระปุกละสิบบาท
บริจาคเลยเหรอ
ใช่อันนี้พี่จุ๋ม
หลานฉันไม่ได้อดอยากขนาดนั้นโอ้โห
บริ
เป็นบ้าเหรอ
เขาใช้คำว่าอะไรเขาใช้คำว่าอะไร
เป็นเงินค่าขนมเป็นค่าเก็บไว้เป็นค่าศึกษาเราเรียนเนาะ
อ๋ออ๋องั้น
ไม่ได้เปิดบริจาคเนาะ
หนึ่ง
การศึกษา
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ทุกๆกระปุกสิบบาทจะเป็นทุน
กาแฟแม่เอาไหม
ให้กับมีเธอ เพื่อเรียนหนังสือนะครับ
ก็ได้เดี๋ยวเอาไว้
กาแฟซองอะนะ
ตลกเหรอ
ทุกคนทุกคนช่วยหน่อยนะ ทุกคนช่วยหน่อยนะ
ยาลีให้เงินล้านหนึ่งเนาะน้องอะเนาะ
แล้วน้ำหนักดี
รับเงิน
มาก
แต่เด็ก
เอาเราใช้คำผิดเรา
หัวเลยไปหมดแล้วเนี่ย
ขอเลยขอเลยลุงพีทพูดผิดลุงพีทบอกว่าทุกๆหนึ่งกระปุกสิบบาทจะเป็นทุนการศึกษาของมีเธอ อะไรมองหน้าทำไมอ่ะ
ตลกอ่ะ
แล้วทุกคนขำใหญ่เลยร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ น้ำหนัก
มีเธอผิวขาวเขาบอกมาค่ะ
สองสองร้อยกรัมนะสองร้อยกรัม
เพราะว่าปรับเพราะว่ามันเพราะว่าแม่เขาขัดขัดสครับตั้งแต่เด็กมีเธอมาตัวขาวจั๊วเลยดูดิ
จริงๆอะไม่เกี่ยวกับมีเธอหรอกแต่หนูอะขาดหนูขาดตลอด
ทำไมน้องเท้าใหญ่กับนิ้วยาวขนาดนั้นอ่ะ ฮะ
มีเธอมองบุงพีทแบบไหนลูก
นี่เหรอ เห็นไหมมองสครับ ทุกคนช่วยซื้อสครับหน่อยนะครับ
สครับใช้ดีนะ
สครับใช้ดีจริงๆ
ไม่บาดผิวแน่นอน
เฮ้ยขึ้นฮอตเจ็ดสิบแล้วแล้วมีเธอขึ้นฮอตเจ็ดสิบแล้วลูก
ไม่บาดผิวแน่นอนค่ะ
ถ้าถ้ามันฮอตหนึ่งร้อยอ่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้รับบริจาคนะคะน้องยังไม่ได้ยากแค้นขนาดนั้นเนอะลุงพีทบอกว่าน้องรับบริจาคอะลูกแปลกๆปะ
เราเราใช้คำผิดเนาะเราไม่โกรธกัน
ดูมองหน้าพี่พีท
บังกล้องน้อง
เนาะ
โกรธไหมคะโกรธลุงโกรธลุงพีทไหม
ไม่นี่ไงเล่นกันใหญ่เลยนี่ไง
โกรธลุงพีทไหมคะ
<laughs>
โกรธลุงพีทไหมลูก
ใช้ดีจริงๆครับใช้ดีจริงๆ
ลุงพีทอุ้มน้องหน่อยลุงพีทต้องไปล้างมือ เดี๋ยวให้ลุงพีทอุ้มได้ไหมเดี๋ยว
พี่จุ๋มมีกันแดดเดียวกันแล้วมีไหม
นี่เธออย่างเดียวเลย
หาไม่เจอ
ตลกว่ะ เขาตลกว่ะ
ลุงพีท
หยิบให้แล้ว
ขายได้แปดสิบแล้ว
อะไรมันแค่คอร์สมันยังไม่ได้ขาย
แปลว่าอะไรเหรอ
เช็คต้องเช็คตะกร้าได้ว่าขายไปกี่กระปุกเขายังไม่ได้กดจ่ายตังค์เขากดใส่ตะกร้าไว้ก่อน
ผมก็ยินมา
ไหนเช็คตรงไหนนะ
เดี๋ยวผมปริ้นแล้วผมวางไว้ให้พี่เก่งดีกว่า
ฮะ
พี่พีทอุ้มไหม
อะไร
ไอ้กาแฟ
อุ้มสิไปล้างมือก่อนอย่าซื้อสครับนะนี่นี่
ไปล้างมือไปล้างมือ
นี่ซื้อสครับนะสครับ ตาเด็กสมบูรณ์นะครับ
สครับค่ะซื้อสครับพี่เธอเลย แต่ว่าไม่ได้รับบริจาคเนอะแค่สมทบไว้เก็บไว้ไปเรียนหนังสือตอนโต
เออเขาใช้เขาใช้คำว่าสมทบครับใช่จริงด้วย
ส่งทบส่งทบ
ลูกหลานฉันไม่ได้บริขอบริจาคสักหน่อย ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ อืม แต่สครับใช้ดีจริงๆทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่พีมาอมพี่พีหนูห่วงน่ารักตาเด็กสมบูรณ์สมบูรณ์ไหมคะ เจอคำว่าสมบูรณ์ไหมคะน้องน้องน้องนี่เพชรป้าลูก ผิวอมชมพู พี่บี
ว้า
สงสารน้องน้องไม่ได้ต้องสงสาร
น้องน้องน่าจะอึดอัดกางเกงหรือเปล่า
น้องอึดอัดกางเกงค่ะตอนเนี้ย
ถอดกางเกงไหม
น้องน้องมีไอ้นี่ออกมาน้ำลายต้องเช็ดอ่ะ
อืมชิจู
ผ้าไปไหนก็ไม่รู้หนูไปเอาผ้าใหม่ดีกว่า
ไม่มีว่า
พี่บีมาดูอ่ะ
ยัง
บี
เดี๋ยวเหรอ
บี
ไม่อยู่ไหนอะ
หวังว่าเนี่ย
อ่ะ
จองหลานไหม
ตอนแรก
ยัง
เราไม่ได้อุ้มแบบเด็กเล็กแล้วพี่พีท เขาไม่ได้อุ้มแบบเด็กเล็กแล้ว
เอาแล้วทำไงอ่ะโอ้ยโอ้ยมีเธอมีเธอ
เขาไม่ได้อุ้มแบบเด็กเล็กแล้ว
ลุงพี่ขอโทษ เขาทำอะไรผิดอ่ะ
เขาเขาชอบนั่งเดี๋ยวนี้เขาชอบนั่ง
ลุง
นี่พี่พิดนั่งแบบที่หนูนั่งนี่
มา
แล้วก็เอาตั้งไว้ที่ตัว
ไม่งั้นเขานั่งแล้วหนูเอาวางให้หน่อย มา ชุบ
อืม
เย้
อืม
มีเธอมีเธอเย่เย่
อีกแปดกระปุกจะร้อยหนึ่งแล้วค่ะทุกคน
เย่
เอาหนูเอาอันนี้มาไว้หน่อยไม่เราดูไม่ได้
เย่เย่เย่
พุงปิ้นไม่ไหว
ร็อก
อ้วนหมูนะ
ร็อก
วันคอมเมนต์ให้ มีเธอพุงน้อ
มีเธอมีเธอ
งว้าน้อง
มีเธอ
เออว่าไงนะ
มีเธอ
อ่ะ
ติดมือมาก
ยัง
พอลูกอ่อนสุดๆ พอลูกอ่อนปะอ่ะไข่สครับด้วยอ่ะ
ขายซื้อครับหน่อยนะครับ หนึ่งกระปุกสิบบาทสมทบทุนนะครับ ให้มีเธอ มีเธอดีใจแล้วเห็นไหม
เมื่อวานยังเป็นหนุ่มแบดอยู่เลยวันนี้ทำไมเป็นพ่อลูกอ่อนแล้ววะ ฮะ
พอลงแล้วมั้ง
หนุ่มแบดคนนั้นคือใครมีคนถามด้วยบุ๋มไปถ่ายกับใครมาแล้วพีทไม่ถึงหรอ
เขย่าเขย่าหน่อย น้ำลายน้องเลอะแล้วพี่พีทำไงคะ
เอาผ้าเช็ดครับ
ผ้าที่ไหนอ่ะ เขย่าเขย่าน้องหน่อย
อืม
มีคนบอกว่าเหมือนพี่พีชอุ้มพี่บิว
พี่พีอุ้มบิวทำไมอ่ะ แล้วไม่พุงน้องใหญ่ขนาดนั้นนะลูก
มีคนบอกว่าเหมือนพี่พีชอุ้มพี่บิว
ระวังคอนะตรงนี้หน่อย
ทำไงทำไงทำไง
อันนั้นหน่อยนั่นจับจับตรงนั้นเออ ลูกก็ต้องเลี้ยงของเขานะเอาขายของต่อขายของต่อ
หนึ่งกระปุกนะครับสมทบทุนสมทบทุน
เท่าไหร่ ไม่ใช่พูดอย่างนั้นพูดสรรพคุณเขาสิ
อ๋อ ดีมากเลยครับเป็นสครับเนื้อละเอียด ผิวสวยนะใช้แล้วแล้วก็กลิ่นดีด้วยข้างในเป็นเหมือนช็อกโกแลตนะครับ สองร้อยกรัม
เหมือนอะไรนะ
เป็นสมุนไพรเหมือนช็อกโกแลต
ขายได้หกสิบ
ซื้อ
ไหนดูในในออเดอร์สิ
สอง
ดูในนั้นให้
ดูอะไร
ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยากให้พีทกลับบ้าน
จ่ายเงินได้หกสิบสอง
พี่ไม่อยากอยู่กับบุ๋มหรอคะ
มันดึกแล้วครับ
มันดึกแล้วค่ะเออ
งั้นพี่กลับบ้านเลยก็ได้ค่ะ พี่พูดอย่างเงี้ยคนเขาก็หาว่าบุ๋มรังพี
คราวที่แล้วมันกระปุกมันมันแคบอันนี้
มันใหญ่ไปเนาะ
อีกอ่ะ
เลยเปลี่ยนให้เป็นแบบกระปุกแบบกว้างขึ้น
โอ้ไม่พี่อยากอยู่กับบุ๋มตลอดแล้วดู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 
แบบปากปากกระปุกอ่ะ คราวที่แล้วมันเล็กไง
ฉันจะบอกว่าปกติพี่พีเขาไม่แบบเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้เลยเปลี่ยนเป็นให้แบบมันจกง่าย
อืมอันนี้ง่ายกว่า
ปกติพี่พีเขา
ใช่
ไหนไม่ใส่เบอร์ดิ
ไม่เอ็นดูเด็กนะ
หนูหนู
จะล้างเหรอ
เบอร์
มีเธอจับดากา
เบอร์อะไรนะ
มีเธอเก่งมากลูก
ดูว่าแบบว่า
ถ้าเป็นลูกฉันนะฉันบอกว่าหนูรูดมาให้ป้าแม่เลย
สองหกเก้าป่ะ
รูดเออท่านแหละทำงั้นแหละใช่
ดูดิดูดิ
รูดอย่างนั้นแหละลูกใช่ใช่ใช่
เห็นปะ
ทำแบบนี้นะ
เขาจะจับจุกนมดูดิ
รูดมาให้แม่อันเนี้ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นของแม่รูดมาอย่างงี้นะแล้วก็เก็บเข้าไปยัดใส่เก็บโอเค
เออ
เออ เออเยี่ยมลูกเยี่ยม เยี่ยมไหม
จับอีกแล้วจับอีกแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
รูปมาลูกรูปมาแล้วก็เก็บ มีเธอ มีเธอรูปแล้วเก็บเลยค่ะ เออ
ง่วงนอนนั่นนะดูเลยเนี่ย
เอ็นดูปะ
น่ารักนะ
คือถ้าพี่พีมีลูกก็คือหลง ตอนเนี้ย แล้วป้าต้องมีผ้าพาดแบบพ่อลูกอ่อน เข้าใจปะ
ไม่ได้เช็ดหน้าเช็ดเหงื่อตัวเอง
เช็ดเหงื่อตัวเอง หนูทอดจุกเองอ่ะหล่นจบอดกิน
ไปล้าง
เขย่าเขย่าหน่อยเริ่มจะใกล้ร้องละ หิวนมแล้วมั้ง
เพิดไม่แพมเพิร์ดยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
โอ้
ต้องเปลี่ยนเพิร์ด
ยื่นยื่นเดี๋ยว
เพราะว่าเขายังไม่เปลี่ยนเพิร์ดเลยตั้งแต่กลับมา
โอ้ยแพมเพิร์สเขาตุงเนาะ
ใช่
ตุงเนาะ ตุงไหมคะเอาคุยเหรอคะ ว่ายังไงต่อนะ อะไรนะคะ
สีใส
อะไรเหรอโอ้น้องไม่ชอบแล้วใช่ไหมคะพี่พี่เขย่าน้องหน่อยค่ะ มันเป็นยังแรงไปค่ะอะไรคะคนสวย อะ อะไรนะคะ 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 คิดถึงไหมคะ คิดถึงไหมคะ อ๋อคิดถึงน้องจังเลยค่ะ คิดถึงคนสวยจังเลยค่ะ คนสวย คนสวย ฮะคนสวยสวัสดีค่ะ คนสวยสวัสดีค่ะ น้องเป็นยังไงบ้างลูก
จะนั่งแพ็คของ
แพมเพิร์สน้องเต็มยังคะ เต็มแล้วเหรอคะ
เต็มแล้ว
อ๋อเหรอค่ะ อันนี้ร้องหรือว่ายิ้มหัวเราะ อันนี้หัวเราะหรือยิ้มลูกหรือหัวร้องไห้ อ้าว ร้องไห้หรือยิ้มคะ
สองอย่าง
อะไรนะสองอย่างรวมกันเหรอ เหรอ อะไรนะ อะไรนะ
คุยใหญ่เลย
อ๋อเหรอคะ
อาคิวยัง
อาคิวอันนี้ของน้องไหมคะ อันนี้ของน้องไหมคะ ของน้องไหมคะ ใช่ของน้องไหมคะ ใช่ของน้องไหมลูก คนสวยใช่ของน้องไหม
ใช่
ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรือว่าอันนี้ที่เป็นของน้อง
ใช่ค่ะ
อันนี้ของน้องปะ อันนี้ของน้องไหมลุงพียกให้น้องเลยเอาไหม
ใช่ต้องแพ็คด้วยนะหรือเป็นร้อยบ้านเลย
เอาค่ะ เอาไหมคะอ๋อไม่เอาเหรอ เอากัน เอานาวาไหมคะ
ไม่นานเกินละ
เอาไหม
กุมภา
ไม่เอา เอาจุกน้องไหม
มีนาแล้วนี่
นี่ผมขึ้นหลอมแหลมมานานใช่ล้างยังล้างยัง
ล้างแล้ว เอาจุกน้องไหม เอาจุกน้องไหม ตกลงอันนี้ของใครคะ
ไปไปไปให้นั่ง
อันนี้ของใครคะ
นี่สบายยัง
อันนี้ของใครคะ อันนี้ของใครคะ
ของใคร
แก้มน้องห้อยอะลูก แก้มมันห้อยไปไหม แก้มมันห้อยไป แก้ม
เออ
เหรอ งูเขาบอกอย่างนี้เลยนะ อยากเห็นมีพิษดอยแล้วไปอีก มีเธอคะ มีเธอคะ แก้มน้องต้องทำอันตราไหมลูก อะจุ๊บปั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 ๊บอะปั๊บปั๊บ อีแก้มเมอะปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยวเขาจะเอามือมาจับ จับมือจับจะเล่นจะเล่น มีเธอ
เฮ้ย เฮ้ยแก้มห้อยมากเลยอ่ะเธอว่าไง
ใครอ่ะ
พี่พีทหลับในเหรอ
หลับแล้ว
อ่ะไปไปไป
ไปแล้ว มีเธอน่ารัก
ลุงพีทจะไปแล้วนะแต่เรายังอยู่
ผมขึ้นแค่นี้
ผมขึ้นหลอมแหลม
จริงๆทำไงอ่ะ
ไม่รู้
ต้องรอแหละตรงโก๊ะอ่ะ ผมโก๊ะ ต้องเปลี่ยนเพิดด้วย
อ่ะไปเปลี่ยนเพิดไปน้อง
ไปเปลี่ยนเพิด
ให้ลุงพีทอ่ะลุงพีท bye bye มีเธอก่อน
ไอ้ของมัน
bye bye นะคะ
ลุงพีทเดี๋ยว bye bye ป้าบุ๋มมันยังอยู่ต้องใช้ใช้กรรมที่ลุงพีทสร้างไว้ก่อน
ดีดละดีด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไง
ฝึก
นี่
เออ
เห็นไหม
น้ำลายหยดน้ำลายหยดเดี๋ยวขอยืมซ้อมเป็นตุ๊กตาหน่อยนะ เปลี่ยนแพมเพิร์สนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนแพมเพิร์สนะ ที่เลี้ยงพีสุดๆรูดเลยลูกอันนี้รูดมาให้ป้า อันนี้รูดมาให้ป้าแต่ว่าป้าไม่พ้นถึงป้าหรอกพ่อเธอก่อน พ่อเธอเอาก่อนอันเนี้ย แต่ถ้าของป้าอย่ารูดอันเนี้ยรูดเลยอย่างนี้เลยลูกเนี่ยครุบอย่างนี้เลยโอเค โอเค พี่พีเขา
เมื่อตอนแรกตอนแรก
ถามหานะว่ามีเธออยู่ไหน
ตอนนี้ไม่เก่งละตอนแรกอุ้มเก่งกว่านี้
หายเก่งยัง
แรก
นี่ไม่เก่งแล้ว ผมไม่ร้อง
ดีเลยพี่พีต่อไปจะได้ขายของพี่พีเลี้ยงลูก ยืนอุ้มลูกข้างหลัง อนาคตอีกไม่เกินสองปีหรอกภาพเนี้ย
ไม่ไม่ขึ้นว่าแฟดอ่ะ
ว่า
อีกไม่เกินสองปีนึกออกไหม
ไม่ใช่
ภาพนี้พี่พี
แล้วมีเธอเขาก็ไม่ร้อง
ไหวไหมคะ ไหวเหรอคะ พี่ไหวเหรอ
ไม่มันอยู่ที่
แต่ว่ามีเธอน่ารักกว่า
แล้วมีเธอเขาก็ไม่ร้องไม่อะไร
ไม่ร้องเลยดีมาก
มี คิว อาร์โค้ดเหรอ
ใครอุ้มก็ได้
บุ๋มอุ้มหลานก็ เข้าห้องน้ำเดี๋ยวได้เต็มสุขกลับ